มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc กันอีกรอบนะกับ Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Lucky Block นะหรือว่ากล่อง Lucky Block โชคดีไม่ใช่กล่องนี่นะครับซึ่งแบบนี้ผมเหมือนเคยเล่นแล้วมั้ง ช่วง จำไม่ได้แต่โคตรนานนะสัก 4-5 ปีแล้วไม่จำไม่ได้นะแต่เพื่อนเหมือนชวนพาเล่นนะ คือแบบนี้มันจะเหมือนเป็นการให้เราสุ่มเนี่ยสุ่มพวก Lucky Block นี่แล้วแต่แบบว่าจะได้อะไรนะซึ่งก็ตามคอนเซ็ปต์ไปเล่นกันเลยนะครับ มาโอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมต้องพูดเสียงเบาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่งเที่ยงคืนแล้วแล้วกูต้องไปโรงเรียนนะครับ โอเค ไปอันนี้ผมยังไม่เล่นยังไม่เคยเล่น อันนี้น่าจะบัญชีใหม่ผมน่าจะเล่นช่วงบัญชีเก่าแบบ นานมากๆนะครับโอเคไปกัน โอเคแล้วไงต่อ ปึ๊บกดใช่ไหม นี่ไง อู้เดี๋ยวผมกดลดเสียงก่อนนะครับ โอเค ไปกัน ฮึบวู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งติดแม่งติดเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเปิดมากูก็ซวยละ ไอ้ชิบหาย โอ้นกอินทรีกู โอเค โอเคโอเคนะมันน่าจะคิดไอ้เชี่ยมึงนี่มัน โอ้ ตาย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 กู reset ตัวเองเลยกู reset ตัวเองเลยถือว่าเป็นการสุ่มที่โชคดีหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ โอเค โอ้ เนี่ยอีก11วิเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนนะครับว่ามันมีแบบนี้มีอะไรบ้างผมน่าจะเล่นสักแป๊บเดียวสัก 7-8 นาทีนะครับผม โอ้คนอื่นเขาจะเอาอุปกรณ์มาสู้กัน โอเค ไปเรากลับเข้าฐานนะครับเรากลับเข้าฐาน น่าจะได้แล้ว นี่ไง อันนี้อีก3 นาทีโอเคน่าจะพอรอได้อยู่ส่วนที่เหลือนี่ ไม่เอาดีกว่านะครับที่เหลือ โอเคดูดิจะสุ่มได้อะไร อู้ นี่มันดาบ ปีศาจนี่ มันดาบปีศาจเดี๋ยวลองไปไฟกับคนอื่น ไม่ใช่กูฟันดอกแรกนี่แม่งตายเลยนี่กูไม่เอานะ จากคนอื่นแล้วน่าจะไม่ปกตินะครับ นี่ไงตรงกลาง โอเค ว้าว อันนี้คือมันจะเป็นแบบจุดศูนย์กลางเลยแล้วก็ให้คนมาเอานะครับพร้อมกับการไฟที่ดุเดือด ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนที่ไม่สร้างศัตรูนะครับผมจะเป็นมิตรกับทุกคน มั้งกูจะพยายามทำให้ได้ด้วยกันนะเพราะผมจะ หรือ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เอาไหมล่ะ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  เฮ้ย เอาไหมล่ะอูดาบเทพดาบเทพอูดาบเทพดาบเทพไอ้เหี้ยดาบเทพดาบเทพ โอ้ยอีก2 นาทีว่ะ อุ้ย ไอหมอนี่ก็มีดาบเทพไหมมาไปไฟกัน โอ้อุ้ย อุ้ย มานี่มึงมานี่เออเฮ้ยดาบดีดาบดี ดาบดีดาบดีดาบดีนี่มันคือดาบเทพเลยนี่หว่า นี่มันดาบเทพเลยโอ้โอเคเสียงผมอาจจะดูแปลกๆนะครับก็บอกนะครับว่ามันนี่มันเที่ยงคืนนี่มันเที่ยงคืนนะเพื่อน โอ้ชิตตายแล้วกู เรียบร้อยกูโดนแช่แข็งเป็นหินนะครับ <laughs> ไป ขอให้ถือได้อันโชคดีหน่อยกัน คืออะไรให้กูไปบอกรักคนอื่นเลยได้รูปหัวใจเนี่ยโอเคคลิก คลิกบอลลูนนะแล้วก็เข้าไปในบอลลูนเพื่อบิน เพื่ออะไรวะอ่ะลองดูปึ๊บ แล้วก็ไงต่อ เคนั่งแล้ว เดี๋ยวกูจะไปนั่งฝั่งนี้ คลิกแอร์อ๋อโอเคโอเค อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยว เอ๊ะกูบังคับอะไรไม่ได้เหรอ ได้ แต่คือกูจะลงไงมันน่าจะลงไม่ได้เหรอ ไม่รู้ดิ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่จุดศูนย์กลางนะครับเราต้องมีวิธีเดียวนะครับไปครับโดดโดดโดดไปเอาฮึบ yes โอเคได้แล้วได้แล้ว ได้เลยอุ้ยนี่มัน คิววิเศษตำนาน นี่มันคิวโอเคนะครับเรารีบกลับฐานเราต้องรีบกลับฐาน หรือไฟไปไฟก็ไฟไป อุ้ยนี่มันดาบซูเปอร์โนวา มานี่ดิเพื่อนอุ้ยโอ้ my god นี่มันอาวุธเทพ กูกำลังจะพูดว่าอาวุธเทพเป็นตำนานนี่โอเคมานะไปสองกล่องสุดท้ายก่อนที่ผมจะปิดคลิปแล้วไปนอน บวกกับทำการบ้านสักนิดหน่อยนะครับ อะไรนี่มันดาบทองคำ ดาบแห่งอเล็กซานเดอร์โอเค อันนี้ก็ดาบอีกแล้ว ทองสีทองเหมือนกันเลยนี่หว่า อันนี้ความรู้สึกแตกต่างไปเริ่มจากอันแรกก่อน นะครับเราจะไปไฟกัน โอเคคือผมอยากได้แบบดาบให้มันพุ่งไปอ่ะกูขี้เกียจเดินนะครับเพราะกูเดินช้าแล้วกูวิ่งไม่ได้ โอ้ตรงนั้นดูเหมือนเขากำลังไฟกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ อุ้ยใครยิงวะโอเคพวกธนูผมจะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากสุดนะครับเพราะมันเป็นพวกตัวอันตรายนะเพื่อนเพื่อน อู้นี่มันใช้กระถายรีพอเตอร์ไม่ เดี๋ยว กูเสียของหมดเลยมาโอเคสองอันสุดท้ายนะครับ ไปสองอันสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะกูขออีกรอบหนึ่งมันกำลังมันเลย โอเค เฮ้ยแต่อันนี้น่าสนใจ interesting ว่ะดื่ม อู้ <laughs> สนุกแล้วกูวิ่งเร็วแล้วเพื่อนมึงมานี่เพื่อน มึงมานี่ กูกำลังรู้สึกดีเลยนะครับที่กูได้วิ่งเร็วในตอนนั้นแล้วกูโดนตัวอะไรไม่รู้ฆ่าตาย โอเคมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผม